ตอนนี้นะคะพลอยก็กำลังทำอาหารเย็นเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ เมื่อวานทำต้มยำกุ้งไป คือเขาบอกว่า <laughs> ฉันกินแล้วรู้สึกว่าเหมือนขึ้นสวรรค์ แล้วเขาก็กินประมาณ 4-5 จานกันเลย วันนี้ก็เลยทำแกงเขียวหวานไก่ ก็จะเป็นขนมจีน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็กำลังทำกลิ่นหอมโชยเลย คือพลอยอะทำจะเสร็จแล้ว ไม่ได้อัดไว้ ก็เลยได้ดูแค่นี้ นี่นะ แกงเขียวหวานไก่กลิ่นแบบหอมมากเลยอะ ก็จะมีเนื้อไก่ มีมะเขือ แล้วก็เครื่องปรุง อันนี้ก็คือปรุงไปแล้ว เรายังไม่ได้ใส่มะเขือพวง แล้วก็ใบโหระพา อันนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีน อันนี้พอยังไม่ได้จัดให้มาเป็นกระจับใครกระจับมัน เพิ่งลวกเสร็จ ก็ทั้งหมดนี้ก็คืออาหารเย็นสำหรับวันนี้ของเรา ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมี reaction อย่างไร ถ้าได้กินแกงเขียวหวานไก่กับขนมจีน รสชาติไทยๆจ๋าเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าเขาบอกพลอยว่าเขาชอบอาหารไทยมากๆเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า Amazing มากๆที่พลอยทำอาหารไทยให้เขากินได้ทุกวันเลย โอเค งั้นพลอยขอตัวไปทำอาหารก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย